วันนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ถูกแชร์ภาพกันออกไปจนคุณธนกรต้องออกมาแก้อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการบิดเบือน
ค่ะ
ทีนี้เอาภาพที่เป็นประเด็นก่อนคือภาพนี้ คือภาพนี้ถูกแชร์แล้วจะเห็นว่าคือท่านนายกเนี่ยไม่ได้ยกมือไม่ได้โบกมือ
ค่ะ
และข้อความที่แชร์ก็ออกไปในทำนองว่านายกไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ
อืม
ช่างภาพบอกให้โบกมือทำไมไม่โบกมือ
จริงๆอันที่เป็นประเด็นยิ่งกว่านี้นะคือภาพนิ่งอ่ะเพราะว่ามันจะจับแคบกว่านี้พอจับแคบกว่านี้กลายเป็นว่าเหมือนท่านนายกคนเดียวเลยอ่ะที่ไม่ได้ยกมือขึ้นมา
ใช่ เหลือท่านคนเดียว
โอ้
วันนี้คุณธนกรเอาภาพตัวเต็มมานี่เป็นภาพของการถ่ายภาพหมู่ของผู้นำในเขตเศรษฐกิจเอเปกเมื่อปี หกสิบ ที่เมืองดานังเวียดนาม ภาพที่เป็นประเด็นที่เป็นภาพเต็มอะฮะ จะเห็นว่านี่ จริงๆแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีโบกแล้ว
อืม
โบกแล้วคุณตูน
ค่ะ
และหลายท่านผู้นำหลายท่านก็เอามือลงแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นข่าวนี้คือการบิดเบือนมันคือการตัดต่อบิดเบือนอย่างแท้จริงอันนี้คุณธนกรบอก จะเห็นว่าภาพตัวเต็มนั้น ไม่ได้มีเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีที่เอามือลงด้วยซ้ำแต่ท่านนายกเราโบกแล้วตามคำสั่งไม่ใช่ไหนจะบอกคำสั่งตามคำบอกกล่าวของช่างภาพที่ให้โบกมือ
ค่ะ
ซึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษนายกก็โบกมือเนี่ยฮะ ท่านอื่นๆก็โบกกันไปโบกกันไปจนสักพักหนึ่งนายกเราก็เอาลง คนอื่นก็มีเอาลงบ้างเอาขึ้นบ้างเอาลงบ้างเอาขึ้นบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติยืนยันว่า นายกไม่มีปัญหาต่อการสื่อสารภาษาอังกฤษนายกพูดคุยกับผู้นำหลายๆท่านได้อย่างสมบูรณ์ด้วยซ้ำ คุณธนกรไปอีกขั้นหนึ่งเลยฮะ
คือในคลิปอันตัวเต็มเนี่ยจะเห็นท่านนายกคุยกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะ
ใช่มีความพยายามที่จะหันไปคุยแล้วก็คุยกันด้วยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้อง เอาข้อเท็จจริงมาว่ากัน
ค่ะ